สวัสดีค่ะ Dalik channel เพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้จะพาไป เที่ยวดูวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะ วัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเป็นวัดอารามหลวงนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ได้ไปดูกันเลย แดนเจอร์มาเที่ยววัดพระพุทธบาท เล็กแคนโก แดนเจอร์มาเที่ยววัดพระพุทธบาทกับป๊าป๊ามาม่า ตอนนี้ก็มาถึงวัดพระพุทธบาทแต่จะมีของขายนะคะจะ ทางหน้าวัดที่ลานจอดรถจะมีของขายมากมายนะคะ เช่นสมุนไพรแล้วก็มีน้ำผึ้งมีสมุนไพรนะคะ นี่คือห้องน้ำของวัดนะคะถ้าเพื่อนๆแวะมาก็มาดูสิ่งของที่เขาขายของฝากมากมาย เช่นสมุนไพรก็มีนะคะ แล้วก็มียาหม่องยาหม่องนวดตัวนวด ผ่อนคลายนะคะ มากมาย สวัสดีค่ะคุณลุงหน่วยรักษาความปลอดภัยของวัดพระพุทธบาทนะคะอ่าเดี๋ยวจะขอความรู้เกี่ยวกับวัดพระพุทธบาทนะคะ
สวัสดี
ว่าเจอ รอยพระพุทธบาทในสมัยไหนนะคะ
ค้นพบสมัยพระเจ้าทรงธรรม ปีพศสองหนึ่งหกเจ็ด ค้นพบโดยนายพรานบุญ มาล่าสัตว์และยิงกวาง กวางก็หลบเข้าไปในพุ่มไม้บนเขานี้ แล้วก็พอกวางวิ่งออกมาแล้วก็แผลเผลอลูกทรงลูกศรก็หายหมด ก็เลยเห็นว่าแปลกดีก็ไปแหวกพุ่มไม้ แล้วก็เจอว่าเป็นรอยเท้าคนโบราณ ก็เลยมาล้างเนื้อล้างตัวก็กากเกลื่อนในตัวก็หายหมด
แล้ว
แล้ว
ถึงได้มาชื่อ พระพุทธบาทหรือเพราะอะไรคะ
ยังยังนายพรานบุญน่ะ ไปแจ้งแต่เจ้าเมืองสระลี
อ๋อ
และเจ้าเมืองสระลีก็แจ้งไปยังพระนครศรีอยุธยา
อ๋อ
สมัยพระเจ้าทรงธรรม
ค่ะ ค่ะ
ปีพศสองหนึ่งหกเจ็ด
ค่ะ
แล้วต่อมาก็ เอพระเจ้าทรงธรรมก็มา ดูว่าเออไปเห็นเป็นจริงก็เลยสร้างมณฑปครอบ เมื่อก่อนนี้สมัยก่อนเป็นมณฑปไม้
อ๋อ ค่ะ
ก็ถูกไฟป่าเผา
เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูค่ะ
ถูกไฟป่าเผาก็เลยสร้างเป็นมณฑปมณฑปปูน
ค่ะ แล้ว นานกี่ปีแล้วคะที่เจอรอยพระพุทธบาทที่
ก็อีกสองปีก็ครบสี่ร้อยปี
โอ้อีกสองปีครบสี่ร้อยปี
สองปี สอง สองห้าหกเจ็ด ครบสี่ร้อยปีก็จะมีงานสมโภช
โอ้ โอ้โห เหรอคะ
ครับอีกสองปี
อ่า ก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูรอยพระพุทธบาทเลยนะคะทั้งบนนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะคุณลุงคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆดู ข้างในนี้จะมีรอยพระพระพุทธบาทนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ จุดธูปไหว้ ข้างนอกเสร็จแล้วเราก็เดินเข้ามาเลยนะคะ เดินเข้ามาในโบสถ์วิหารเลยนะคะ โบสถ์วิหาร สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะให้ดู ความสวยงามนะคะ ของโบสถ์ที่มีรอยพระพุทธบาท เราพาเพื่อนๆไปดูเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาจังหวัดสระบุรีนะคะ มาเที่ยว ที่วัดพระพุทธบาทนะคะ ของจังหวัดสระบุรีจะมีรอยพระพุทธบาทให้เพื่อนๆกราบไหว้เป็นสิริมงคลนะคะ สวยงามไหมคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆ เอ่อความสวยงามของรอยพระพุทธบาทก็มาอยู่ ใน ที่วัดจังหวัดสระบุรี วัดพระพุทธบาทนะคะ ขอให้เพื่อนๆได้มาชม ความสวยงามนะคะ รอบๆของ โบสถ์วิหารที่มีรอยพระพุทธบาทอยู่ ก็จะ ลอยรอบลอยล้อมไปด้วยความสวยงามนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อน เนี่ย เพื่อนๆชมบรรยากาศรอบๆวัดพระพุทธบาทนะคะ ความสวยงาม เนี่ยค่ะ เพื่อนๆมีโอกาสก็มาเที่ยวได้นะคะ จังหวัดสระบุรี วัดพระพุทธบาทนะคะ มาไม่ยากนะคะ ถ้ามาทางจังหวัดสระบุรีก็ มาเส้นลพบุรีเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนได้ไปชมวัดพระพุทธบาทเอ่อเป็นยังไงบ้างคะเอ่อให้เพื่อนๆถ้ามีใครได้ผ่านมาทางจังหวัดสระบุรีก็ไปเที่ยวกราบไหว้รอยพระพุทธบาทได้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ ค่ะ บ๊ายบาย Dalik channel